ประทับใจคำตอบพี่ซี ศิวัฒน์กับคำถามที่ว่า ณ จุดจุดนี้ยังอยากมีลูกอยู่ไหม ถามว่าเคยคิดอยากมีทายาทมั้ย ก็มีบ้าง แต่ทุกวันนี้เราตกลงกันแล้ว เราอยู่กันได้ ผมก็รู้สึกโอเค อยู่กันแบบนี้ เราก็มีความสุขแล้ว มันก็เป็นความสุขอีกแบบนึงที่เราทำทุกวันนี้ให้ดี โดยที่เราไม่ต้องห่วงใคร อยากไปเที่ยวไหนเราก็ไป อยากทำอะไรเราก็ทำได้เลย ไม่ต้องมานั่งกังวลอะไรอีกแล้วครับ หลายคนบอกว่า แล้วถ้าแก่ตัวไปใครจะมาเลี้ยงดู ผมก็จะไปอยู่บ้านพักคนชราเลยครับ ส่วนบ้านหลังนี้ก็ยกให้ลูกๆหลานๆไป ใครอยากมาอยู่ก็มาอยู่เลย เราก็ไปอยู่บ้านพักคนชราเลย แล้ววันหนึ่งถ้าเราจากโลกนี้ไป บ้านหลังนี้ก็ยกให้คนอื่นไป เราไม่ต้องมายึดมาติดอะไรเลย ในมุมมองของผม เราไม่อยากมีลูกเพื่อที่จะให้ลูกมาเลี้ยงดูเรา เราแค่อยากทำอย่างไรก็ได้ให้ภรรยาของเรามีความสุขก็พอ ถ้าเขามีความสุข ผมก็สามารถหาหนทางแห่งความสุขของผมได้